วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของความวิบัติที่เกิดขึ้นกับสังคมไทย เกิดขึ้นกับการเมืองไทย เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทย เกิดขึ้นกับความเป็นอยู่และชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้านความมั่นคง ด้านการศาสนาคำว่าวิบัติทางการเมืองเนี่ยมันสำคัญเกิดเนื่องจากนักการเมืองขาดศีลธรรมขาดคุณธรรมศีลธรรมคุณธรรมมโนธรรมในนักการเมืองไม่มีเหลืออยู่แล้วผมขออนุญาตยกหลักธรรมมาประเด็นหนึ่งนะวิภัชวาทนะวิภัชวาท คิดยังไงคิดโดยการจำแนกออกนะว่า นะครับในหลักของวิธีคิดในเชิงพุทธนั่นก็คือวิภัชวาทนั่นเองนะครับ ด้านที่หนึ่งด้านของเรื่องของการจำแนกในด้านของความจริงนะความจริงสิ่งที่เกิดขึ้น กับนักการเมืองไทยปัจจุบันกับพรรคการเมืองไทยกับการบริหารบ้านเมืองโดยรัฐบาลและนักการเมืองปัจจุบันไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตาม นะครับมันเกิดขึ้นคือการวิบัติมันเกิดขึ้นมาจริงวิบัติไปทางที่ดีหรือไม่ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศได้เข้าใจเรื่องของการจำแนกนั่นคือวิภัชวาทนะครับในเชิงพุทธสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร เพราะอะไรถึงทำให้สังคมมันถดถอยสังคมมันเน่าเฟะสังคมมันเสื่อมทรามและเสื่อมโทรมโดยนักการเมือง นะครับ ดังนั้นถ้ามีการทุจริต ความเสื่อมโทรมและความเสื่อมทรามก็จะเกิดขึ้นโดยทันที เราจะเห็นได้ชัดหลายประเด็นแต่นักการเมืองหลายคนก็หลุด หลุดรอดหลุดพ้นจากคดี องค์ประกอบนั้นอยู่ที่ตัวบุคคลของนักการเมือง ถ้านักการเมืองท่านนั้นมีศีลธรรมมีคุณธรรม ในการตัดสินปัญหาการตัดสิน สิ่งใดๆก็ตามหรือในการแสดงออกทางความคิดในการนำเสนอหลักกฎหมายเพื่อมาบริหารจัดการประเทศ เช่น เรื่องของกัญชาเนี่ยนะครับ จะมีทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย จนกระทั่งความเป็นจริงเนี่ยได้ปรากฏขึ้นมาว่านโยบาย เสรีวันแรกก็เห็นผลแล้วครับ มีประชาชนเสียชีวิตจนกระทั่งมีการประกาศว่า พื้นที่ในโรงเรียนห้าม ขายห้ามจำหน่ายในละแวกใกล้เคียงอย่างนี้เป็นต้น นะครับยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ นั่นคือความผิดพลาดเกิดจากส่วนประกอบขององคาพยพของฝ่ายบริหารนั่นเอง อยากให้จำแนกโดยคิดเป็นลำดับลำดับ ว่ามันเกิดความวิบัติขึ้นกับสังคมไทยได้ยังไง ไปในด้านลบนะครับเราก็มามองว่ารัฐบาลนี้เข้ามาบริหารประเทศมาในรูปแบบไหนลำดับขั้นต้นจะไปนอกสภาก็ถือว่าผิดกฎหมายเพราะเขาคุมด้วยอำนาจในหลักของการที่เข้ามาในรูปแบบของปฏิวัติรัฐประหารผมเชื่อว่าประชาชนหลายท่านหลายคนจำเหตุการณ์ได้ลำดับเหตุการณ์ได้ว่า การที่เริ่มปิดประตูขังนักการเมืองในห้องประชุมห้องหนึ่งอบอกให้ยอมไม่งั้นผมปฏิวัติอย่างจนเกิดเหตุการณ์มีการตั้งองค์กรมีการตั้งสวขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆมันก็ไม่ค่อยชอบมาพากลเท่าไหร่โดยหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วในสังคมไทยไม่ต้องไปพูดอะไรมากนั่นคือลำดับเหตุการณ์ผมเชื่อว่าคนไทยพุทธ จำแนกเหตุการณ์ได้นะครับโดยเป็นลำดับลำดับนั่นเองมาจบจนปัจจุบันนี้จนครบอายุ นะใกล้จะครบอายุราชการของนายกรัฐมนตรีคือสองสมัยก็คือแปด แปดปีนั่นเองว่านายกจะหาทางออกอย่างไรจะยุบสภาที่เป็นกระแสมาอย่าง กระชั้นชิดแบบนี้หรือไม่หรือว่าจะดันทุลัง นะอยู่ไปเรื่อยๆเหตุการณ์ไม่ปกติแน่ความวิบัติก็จะเกิดขึ้น นะครับต่อมาเรามาดูความจำแนกโดยความสัมพันธ์ เกิดจากเหตุและแห่งปัจจัยนั่นเองเราต้องมาจำแนกออกว่า ความสัมพันธ์เนี่ยทำไมมันถึงก่อให้เกิดความวิบัติทางการเมือง มันเกิดจากความสัมพันธ์อะไรล่ะครับ พวกพ้องพวกกูพวกมึงเนี่ยแยกออกกลุ่มกูกลุ่มมึงนะขออนุญาตพูดจาแบบนี้นะครับที่ไม่เพราะเราต้องคุยกันด้วยหลักของความเป็นจริง นะครับ ความสัมพันธ์ของเครือญาติมีการแต่งตั้งเครือญาติไปนั่งในสภาสวเข้าไป นั่งในองค์กรนี้องค์กรนี้ซึ่งเชื่อมโยงกับรัฐบาล นะครับในหลักการบริหารจนทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและบ้านเมืองนะครับเศรษฐกิจตกต่ำย่ำแย่มาจบจนปัจจุบันนี้ สิ่งสำคัญนั้น การตรวจสอบของ ความสัมพันธ์ จึงก่อให้เกิดความวิบัติทางการเมืองนะครับ ท้ายสุดเลยจำแนกโดยเงื่อนไข นะครับเมื่อตัวเองเข้าไปมีอำนาจแล้วก็มาตั้งเงื่อนไขขึ้นมาเองนะครับโดยการออกกฎหมายออกพรบนะครับควบคุมกำหนดกฎเกณฑ์ทิศทางว่าให้ประชาชนต้องไปในรูปแบบนี้นักการเมืองต้องขยับแบบนี้นะเดินแบบนี้ถ้าเดินนอกลู่นอกทางก็จะผิดกฎหมายแต่ตัวเองและเครือญาตินะที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่ผมบอกไปในเรื่อง ความสัมพันธ์นั่นเองนั่นคือความสัมพันธ์ของเครือญาติแต่โดยการตั้งเงื่อนไขมาแล้วก็ไล่เอาผิดกับผู้อื่น แต่เครือญาติและพวกพ้ององคาพยพไม่เป็นไรนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ ได้รู้ว่า นะครับ ควรจำแนกโดยวิธีคิดในหลักพระพุทธศาสนาผมถึงบอกหลายครั้งแล้วว่า ต่อจากนี้ไปจะต้องมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเป็นพรรคของคนไทยพุทธนะครับโดยยึดหลักพุทธศาสนานำการเมืองและเอาหลักวิธีคิดทางพุทธศาสนาหรือหลักธรรมนะหยิบข้อไหนก็ได้ฮะมาสักข้อหนึ่งยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราก็เรื่องพูดในเรื่องของความวิบัตินะวิบัติโดย ทางการเมืองและเราก็มาจำแนกออกนะความจำแนกเนี่ยเราก็เอา หลักธรรมในหัวข้อ วิภัชวาทนะครับวิภัชวาท มาพูดคุยกันนะผมก็ยกตัวอย่างคร่าวๆนะพอเข้าใจง่ายถ้าพูดในเชิงพุทธมากนะบางคนก็จะสับสนและบางคนก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อ่านนะครับแต่ว่า บางคนก็จะมีความรู้มากกว่าผมก็อาจจะทำไมไม่ชี้แจงให้ละเอียดนะเราต้องการพูดเพื่อให้เกิดความกระชับ ดังนั้น ก็ขอให้คนไทยที่จะเข้าสู่สนามเลือกตั้งในโหมด สมัยหน้าต่อไปนั้นที่จะไปลงคะแนน ขอให้มองให้ดีคิดให้ดีนะครับกับนักการเมืองที่เอาเงินไปแจกไปจ่ายสุดท้ายก็ต้องมากอบโกยมาถอนทุนคืนกับเงินที่เขาจ่ายไปห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าสองพันสามพัน ถามว่าท่านรับไปครั้งเดียวเลย ตลอดระยะสี่ปีเนี่ยที่เขาเข้ามาบริหารท่านจะทำอย่างไรต่อไปผมอยากจะฝากประชาชนให้ ใช้พินิจพิจารณาจำแนกดูว่า นะครับสิ่งไหนควรสิ่งไม่สิ่งไหนไม่ควรที่จะทำดังนั้น เรามาช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้มีพรรคการเมืองในเชิงพุทธนะครับ โดยยึดหลักพระพุทธศาสนานำการเมืองให้นักการเมืองมีศีลธรรมและคุณธรรมมีมโนธรรมที่ดีครับผมดร.นโมสุขปราณีและเดี๋ยวเราพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ